สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวดูรถคันนี้นะคะ เป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถที่ลูกค้าใช้กันเยอะมากมายเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตัวรถใบมีดฐานหลังแล้วก็โรตารี่นะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นก็ถือว่าอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ ลูกค้า นี่สามารถปลูกอ้อยได้นะคะ ทำไร่ได้นะคะ นี่ โปรโมชั่นดาวสองหมื่นนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ เป็นแบบรายปีรายเดือนแล้วก็รายหกเดือนนะคะ รายปีนะคะ ก็จะเป็นรายปีแบบมีงวดย่อยนะคะ งวดย่อยก็เดือนละ สองพัน นะคะ งวดใหญ่ก็จะตกอยู่ที่เอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันกว่าบาทนะคะ ใครสนใจอยากจะจองนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเซลนิ่มเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด นะคะ โปรโมชั่นมีเดือนต่อเดือนนะคะ ลูกค้าจองเดือนนี้รับรถสามารถรับรถเดือนหน้าได้นะคะ ไม่เกินวันที่ สิบห้า นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคนซื้อคนค้ำหนึ่งคนจ้า แล้วเจอกันค่ะ